มาชิกชาวไทยจากวง ก็อต เซเว่น ครับ พร้อมเปิดตัว Friend of SEA Games ครับ คือการรวมตัวศิลปินและนักแสดงไทย เจ็ด คนในบทบาท Sport Ambassador ของการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งพวกเขาจะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์พร้อมเชิญชวนผู้ชมเข้าร่วมการแข่งขันในสนามจริง และสนับสนุนนักกีฬาร่วมสร้างบรรยากาศแห่งความสุขในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นี้ นอกจากนี้ครับยังมีการแสดงเพลงประจำการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ครับนั่นคือเพลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขับร้องโดยศิลปินนะครับที่มีกอล์ฟเอฟฮีโร่ครับ วีไวโอเลตวอเทียนะครับและก็โต้ง ทู พี ครับร่วมทำการแสดงพิเศษนะครับ นี่ครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการแสดงพิเศษจากยอดนักมวยไทยระดับตำนานครับอย่างบัวขาวบัญชาเมฆอีกด้วยนะครับ นี่ครับการแสดงของพี่บัวขาวนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
ของ
อ่ะ
ประเทศไทยของเราเลยนะครับ
อืมโชว์ศิลปะวัฒนธรรมแม่ไม้มวยไทยนะคะ
นี่ครับก็ได้เรียกเสียงเฮจากแฟนกีฬาที่เข้าไปชมพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมครั้งนี้นะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ครับก็คือผู้ที่ถือป้ายนำนักกีฬาจาก สิบเอ็ด ประเทศในอาเซียนนะครับเข้าสู่สนามครับนั่นก็คือนางงามชาวไทยนะครับเจ้าของตำแหน่งระดับโลกและก็ระดับประเทศทั้ง สิบเอ็ด คนครับที่เป็นผู้ถือป้ายนะครับนำมาโดยน้องโอปอสุชาดาโชคศรีครับมิสเวิลด์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ผู้ถือธงชาติ
และก็แอนโทเนียโพซิลครับ
คุณวิว ร้อยตำรวจตรีกุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันของโลก
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์สปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
นี่ค่ะ สมเด็จพระราชินีเองนะคะ
ครับผม
เป็นซีนที่เซอร์ไพรส์แฟนๆกีฬาชาวไทยนะคะ
เจ้าของเหรียญทองแดง Opening ceremony of the thirty-third SEA Games Thailand.
นี่ครับส่วนผู้ที่ถือธงไตรรงค์นำทัพนักกีฬาไทยเข้าสู่สนามนะครับนักกีฬาชายก็คือเจ้าวิวครับกุลวุฒิวิทิตสารนะครับนักกีฬาแบดมินตันชายเดี่ยว
วิวกุลวุฒิ
This moment reflects the highest honor.
เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกนะครับ ส่วนนักกีฬาหญิงครับก็คือบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งครับนักกีฬามวยสากลหญิงเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศสครับ นี่ครับก็คือขบวนพาเหรดของทัพนักกีฬาไทยนะครับและก็ทัพนักกีฬาจาก
ค่ะ
สิบเอ็ด ชาติในอาเซียน ขณะที่ไฮไลท์ในการจุดคบเพลิงนะครับมีนักกีฬาสามคนด้วยกันครับที่วิ่งคบเพลิงในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเริ่มจากน้อง เอฟ ที ครับวารีรยาสุขเกษมนะครับ
Mister Doctor ก้องศักดิ์ยอดมณี Governor of the Sports Authority of Thailand,
นักกีฬาโอลิมปิกเกมที่ อายุน้อยที่สุดของไทยในประวัติศาสตร์ครับ
who will pass the torch to the first torchbearer.
ซึ่งเธอเข้าร่วมโอลิมปิกเกมที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ นะครับด้วยวัยเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น อู้น้อง เอส ที นี่วิ่งไกลเลยนะ
ใช่ค่ะ
จากหน้าสนามนี่เข้าไปเลย
<chuckles> เนี่ยค่ะ คือตั้งแต่ในช่วงที่พิธีเริ่มจุดคบเพลิงรอบก่อนนู้นแล้วนะคะ จนวันนี้ค่ะ ได้เป็นตัวแทนของไทย เรานะคะ
To Doctor Tongsak
โอ้โห
ก็ถือว่า
Yodmani, Governor of the Sports
เหมาะสมนะคะ เพราะว่าเป็น
ครับผม
Authority of Thailand, who will pass the torch to the first torch bearer.
นักกีฬาดาว รุ่งที่ น่าจับตา มองมากๆสำหรับ น้อง เอสที นะคะ
โอ้ถือเป็นเกียรติประวัติของน้อง เอส ทีเลยนะครับได้วิ่งคบเพลิงในซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับจากน้อง
อืม
เอส ที ครับต่อด้วยพันโทสมจิตจงจอหอครับฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกนะครับ
อืม
จากปี สองพันแปด ครับแล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมสองสมัยครับแล้วก็เหรียญทองซีเกมเนี่ย
สิบเอ็ด และเหรียญทองซีเกมส์ห้าสมัย เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่สร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยนับไม่ถ้วน
พี่สมจิตเราเป็นเจ้าของเหรียญทองซีเกมสามสมัยด้วยกันครับนี่ครับพี่สมจิตจงจอหอครับ
อืม เจ็บมาเยอะ <chuckles>
ก่อน เจ็บมาเยอะนี่แล้วสุดท้ายก็นี่ครับเป็นเกียรติแห่งวงตระกูลจริงๆครับได้วิ่งคบเพลิงในราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ค่ะ อืม
และเหรียญทองซี
ค่ะ
ต่อจากพี่สมจิตครับแน่นอนครับคนสุดท้ายครับก็คือน้องเทนนิสครับพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจครับ
เกมส์ห้าสมัย เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่สร้างแรงบันดาลใจ และผู้ที่จะนำไฟเทอร์เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการวิ่งผลัดในค่ำคืนนี้
นักกีฬาไทยคนแรกนะครับที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมสองสมัยครับและเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่คว้าเหรียญรางวัลจากโอลิมปิกเกมได้สามสมัยติดต่อกันครับ
คือหนึ่งในนักกีฬาหญิงที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย บนเวทีโลก เรืออากาศโทหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ
แน่นอนครับเธอคืออดีตนักกีฬาเทควันโดมือหนึ่งของโลกนะครับที่รับหน้าที่จุดไฟในกระถางคบเพลิงครับก็ถือว่าเปิดฉากการแข่งขัน
หรือเทนนิส นักกีฬาไทยคนแรกที่
กีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม อย่างเป็นทางการนะครับเป็นกรีนซีเกมนะครับก็ใช้แสงสีเสียงเลเซอร์มาทดแทนการจุดพลุนะครับในซีเกมครั้งนี้
ค่ะ อืม นี่ถูกจุดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคบเพลิง เทนนิสเองก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง
การแข่งขันกีฬาซีเกมส์
ครับผม
นะคะนี่แทบจะเรียกว่าเป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ครั้งที่สามสิบสามได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ของ ชาติไทยของเรานะคะ
และสร้างช่วงเวลา
ครับผม
ในยุคนี้สำหรับ
แห่งความทรงจำร่วม
ถูกต้อง
ผลงานที่เธอคว้ามา
กันค่ะ May this ladies and gentlemen,
ครับผม นี่แหละครับ ก็
let the games begin.
แม่ก็สวยงามนะครับในหลายๆมุมนะครับกับพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมครั้งที่
Games history.
สำหรับกำหนดการแข่งขัน
สามสิบสาม ครับซึ่งในซีเกมครั้งนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมครับใช้สนามแข่งขันในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรีนะครับชิงชัยกันทั้งหมด
ค่ะ
ห้าสิบ ชนิดกีฬาครับและ สาม กีฬาสาธิตนะครับนั่นก็คือกีฬาทางอากาศจานร่อนและชักเกยอร์ รวมเหรียญรางวัลในการชิงชัยทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญทองครับ
อืม
นี่ครับก็คือพิธีเปิดการแข่งขันนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาถือว่าเป็นการเปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับซีเกมครั้งที่
ค่ะ
สามสิบสาม ที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพครับ
ก็สวัสดีไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า นะคะสำหรับซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้เห็นโชว์ที่หลากหลาย มีการบินโดรน มีการโอ้ขี่เจ็ตสกีนะคะก็ตื่นตาตื่นใจในหลากหลายโชว์ค่ะ
ครับผม
ถือว่าทุกภาคส่วนก็ร่วมกันนะคะทำงานนี้ขึ้นมา อ่า นี่ค่ะ
คือ
บรรยากาศ
พิธีเปิดผ่านไปได้แล้วทีนี้แหละก็เหลือเรื่องของการจัดการแข่งขันแล้วแหละครับ
อืม เนี่ยค่ะ อันนี้ในส่วนของการที่โอ้โหเตรียมน้ำมาก็โชว์กันอย่างเต็มที่นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวก็จะมีการแข่งขันที่อย่างไทยเราเองก็ตั้งเป้านะคะสำหรับการที่จะคว้าเหรียญทองในบ้าน อ่ะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งโชว์ที่น่าสนใจนะคะ ระบำใต้น้ำมีการขี่เจ็ตสกีค่ะ น้องออก้านะคะ
เอาละครับก็เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้ว
ค่ะ
ครับผมสำหรับซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม นะครับแล้วก็การแข่งขันเนี่ยตอนนี้เนี่ยจะอัดแน่นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอีก
อืม
เก้าถึงสิบ วันต่อจากนี้
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามผ่านหน้าจอ T Sport เจ็ด ของเราได้ด้วยนะคะ
ครับผม